กฎหมายใหม่หน้าฟีด ฟังเรื่องพีคๆให้หายสงสัย คุณผู้ฟังคะจากการที่ครม.ได้ผ่านการเคาะร่างพรบคู่ชีวิตโดยมีสาระสำคัญเพื่อให้สิทธิ์ของคู่รักที่มีเพศเดียวกันในการสร้างครอบครัวโดยใช้คำว่าคู่ชีวิตและมีการกำหนดสิทธิ์ทางแพ่งที่คู่ชีวิตจะได้รับด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าเกิดเป็นกระแสสังคมในโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้ค่ะมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเนื้อหาของร่างพรบคู่ชีวิตถึงความไม่ครอบคลุมในสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ของคู่ชีวิตค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงถึงความไม่เท่าเทียมในสิทธิพลเมืองอีกด้วยนะคะ ดราม่าร้อนระอุจนขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งขนาดนี้ วันนี้ COJ Podcast ของเราก็เลยขอเคลียร์ประเด็นดราม่าร้อนๆ ในรายการกฎหมายใหม่หน้าฟีด สมรสเท่าเทียมเป็นไปได้จริงหรือไม่กับร่างพรบคู่ชีวิต โดยวิทยากรสองท่านของเราวันนี้ค่ะ ท่านวรมน รามางกูล ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกา และนางสาวนรีรักษ์ แพรชัยภูมิ ผู้อำนวยการกองสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟัง COJ Podcast ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาววรมน รามางกูลนะคะ ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกาในฐานะที่เป็นผู้แทนของสำนักงานศาลนะคะ ทั้งในชั้นยกร่างแล้วก็ชั้นคณะกรรมการกฤษฎีกาของร่างพรบคู่ชีวิตนะคะ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้มาพูดคุยกับทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอแนะนำนะคะ ท่านผอ.นารีรัตน์แพรชัยภูมินะคะ ท่านผอ.กองสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นผู้ให้กำเนิดนะคะ เป็นต้นเรื่องเป็นเจ้าของร่างพรบคู่ชีวิตเลยค่ะ วันนี้มาอยู่กับเรานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะ ที่ให้เกียรติเชิญทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะ มาได้พูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตนะคะ ซึ่งกำลังเป็นที่ฮอตฮิตในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มการสนทนาก็อยากจะขอขอบพระคุณนะคะ ทางท่านวรมนนะคะ ที่ได้กรุณาเข้าร่วมนะคะ ในการร่างพรบคู่ชีวิตมาตั้งแต่ต้นนะคะ รวมถึงในชั้นกฤษฎีกาก็ช่วยกันดีเฟนต์กันอย่างเข้มข้นเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจจริงนะคะ ที่จะผลักดันสิทธินะคะ ของแอล
ค่ะ
จี บี ที ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ขอเข้าคำถามเลยนะคะ ท่านผอ.ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ท่านผอ.ช่วยอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะ ถึงความเป็นมาของร่างพรบคู่ชีวิตค่ะ
ค่ะ ในส่วนของความเป็นมาของร่างพรบคู่ชีวิตนะคะ ก็ต้องย้อนหลังไปถึงปีประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ตอนนั้นเนี่ยมีทาง คู่รักชายชายคู่หนึ่งนะคะ ท่านก็ได้ไปจดทะเบียนนะคะ ที่อำเภออำเภอหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแต่ว่าถูกปฏิเสธมาเนื่องจากว่ากฎหมายยังไม่มีรองรับนะคะ ท่านก็ เนื่องจากตอนนั้นในเขตก็บอกว่าประมวลกฎหมายแพ่งอนุญาตเฉพาะชายหญิงทีนี้คู่รักชายชายคู่นั้นเนี่ยท่านก็เลยมาร้องเรียนนะคะต่อสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้นนะคะแล้วก็นำมาสู่การที่ความคิดเริ่มต้นนะคะในการที่จะจัดทำร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตนะคะเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีกฎหมายรองรับทางสภาผู้แทนราษฎรก็คุยกันแล้วก็คิดว่าเออน่าจะแยกทำกฎหมายแยกออกมาอีกฉบับหนึ่งเลยละกันนะคะเพราะว่าไม่อยากจะไปแตะเรื่องของการสมรสหรือว่าเรื่องของกฎหมายเดิมนะคะก็เลยเป็นแนวคิดตั้งแต่ตอนนั้นว่าเออทำกฎหมายแยกออกมาเลยละกันนะคะรวมทั้งท่านก็มองว่าการทำกฎหมายแยกออกมาเนี่ยอาจจะเป็นการที่ทำสร้างสร้างตัวตนหรือสร้างการยอมรับให้กับคนกลุ่มนี้ด้วยนะคะตอนนั้นก็ปีห้าหกก็มีความริเริ่มในการทำขึ้นมากรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะเราก็ได้ไปร่วมกับทางกรรมาธิการกฎหมายสิทธิมนุษยชนและกระบวนการยุติธรรมของสภาผู้แทนราษฎรตอนนั้นนะคะในการที่จะริเริ่มเป็นร่างแรกจัดทำเป็นร่างแรกนะคะในการในในเป็นร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตฉบับแรกนะคะจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่า ได้มีการยุบสภานะคะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะคะทีนี้เราก็เลย การจัดทำพรบคู่ชีวิตค่ะก็เลยยุติไปพักหนึ่งนะคะแล้วก็กลับมาทำใหม่ในปีประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเราก็หยิบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยกรมคุ้มครองสิทธิก็หยิบขึ้นมาพิจารณาทบทวนนะคะจากนั้นในปีห้าเก้าเราก็มีการทบทวนร่างนะคะแล้วก็เสนอเข้าสู่กรรมการพัฒนากฎหมายของกรมนะคะของกระทรวงแล้วก็เสนอค่ะจนสุดท้ายเนี่ยเสนอเข้าสู่การพิจารณาของครม.ครั้งแรกในปีหกหนึ่งค่ะวันคริสต์มาสปีหกหนึ่ง ยี่สิบห้าธันวาคมหกหนึ่งครม.ก็เห็นชอบนะคะเป็นเป็นรอบแรกนะคะจากนั้นกฎหมายฉบับนี้ค่ะก็ได้ถูกส่งไปกฤษฎีกานะคะพิจารณากันอยู่ประมาณปีหนึ่งนะคะในรายละเอียดแล้วก็มีการปรับแก้นะคะจากนั้นเนี่ยก็ได้รับการรับรองครั้งที่สองเนี่ยในวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะค่ะทำให้มาเป็นร่างปัจจุบันนี้ที่เป็นที่พูดถึงกันในทุกวันนี้นะคะค่ะ
ก็ยาวนานมากนะคะ ฉากหลังกว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ
ยาวนานค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ออกสื่อเต็มไปหมดทั่วประเทศนะคะ ที่ท่านผอ.ช่วยอธิบายคร่าวๆนะคะ ถึงสาระสำคัญของร่างพรบคู่ชีวิตสักหน่อยค่ะ
ค่ะร่างพรบคู่ชีวิตฉบับปัจจุบันเนี่ยนะคะที่ผ่านความเห็นชอบจากครม.วันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็จะประกอบด้วยสี่หมวดสี่สิบหกมาตรานะคะอ่ามาตราหนึ่งถึงห้าจะเป็นหมวดเรื่องจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารัมภบทนะคะก็จะพูดถึงเงื่อนเวลาการบังคับใช้กฎหมายนิยามสำคัญต่างๆรวมทั้งรัฐมนตรีผู้รักษาการนะคะหมวดหนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องของการจดทะเบียนคู่ชีวิตจะเป็นมาตราหกถึงสิบสี่นะคะก็จะกำหนดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์วิธีการในการจดทะเบียนคู่ชีวิตนะคะหมวดสองนะคะก็จะพูดถึงการเป็นคู่ชีวิตความสัมพันธ์ต่างๆนะคะก็จะเป็นมาตราสิบห้าถึงมาตราสามสิบแปดนะคะหมวดสองเนี่ยจะแบ่งเป็นห้าส่วนนะคะก็จะพูดถึงส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของบททั่วไปนะคะมาตราสิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดส่วนสองจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคู่ชีวิตนะคะมาตรายี่สิบสอง ยี่สิบสามก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในการดูแลซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนที่สามจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินระหว่างคู่ชีวิตมาตรา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด นะคะส่วนสี่จะเป็นเรื่องความเป็นโมฆะของการจดทะเบียนคู่ชีวิตนะคะมาตรา ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด นะคะหมวดส่วนที่ห้าก็จะเป็นเรื่องการสิ้นสุดการเป็นคู่ชีวิตนะคะมาตราสามสิบสองถึงสามสิบแปดนะคะส่วนหมวดที่สามก็จะเป็นเรื่องของการรับบุตรบุญธรรมค่ะซึ่งในการรับบุตรบุญธรรมเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์ตอนที่ในชั้นการพิจารณากฤษฎีกาเนี่ยก็มีการเพิ่มเข้ามานะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะนี่ก็จะอยู่ในมาตรา สามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่ แล้วก็หมวดสุดท้ายนะคะหมวดที่สี่จะเป็นเรื่องของมรดกค่ะในมาตรา สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ค่ะนอกจากนั้นนะคะในชั้นกฤษฎีกานะคะตอนแรกเนี่ยกระทรวงยุติธรรมเสนอเข้าไปเป็นแค่ร่างพรบคู่ชีวิตนะคะซึ่งทางกฤษฎีกาจากในชั้นการพิจารณากฤษฎีกาเนี่ยทางท่านปรมาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะคะก็ได้พิจารณากันแล้วว่าออกมาเป็นแก้ไขร่างพรบคู่ชีวิตอย่างเดียวไม่เพียงพอท่านก็กรุณา จัดทำร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ขึ้นมาด้วยนะคะโดยจะเป็นการแก้ไขทั้งหมด ประมวลกฎหมายแพ่งทั้งหมดเนี่ยสามมาตรานะคะเป็นการแก้ไขมาตราหนึ่งสี่ห้าสองเรื่องการจดทะเบียนสมรสซ้อนมาตราหนึ่งห้าหก หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะวงเล็บหนึ่งเหตุฟ้องหย่าแล้วก็มาตราหนึ่งห้าสองแปดการสิ้นสุดสิทธิ์ในการรับค่าเลี้ยงชีพค่ะซึ่งทั้งสามมาตรานี้ก็แก้ไขเพื่อจะประโยชน์ในการให้ครอบคลุมถึงคู่ชีวิตด้วยค่ะ
ทีนี้ก็มาถึงคำถามนะคะที่หลายๆคนอยากทราบนะคะอยากจะถามถึงในมุมมองของผอ.แล้วก็ในมุมมองของกฎหมายด้วยนะคะว่าคำว่าคู่ชีวิตกับคู่สมรสเนี่ยมีสิทธิหน้าที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างคะท่านผอ.
ค่ะ ก็ต้องขออนุญาตเท้าความไปนะคะว่าขออนุญาตอธิบายภาพรวมก่อนนะคะก็คือเรื่องของในโลกนี้นะคะ ในการคนไทยเนี่ยอย่างนี้ดีกว่าคนไทยเนี่ยนะคะเราจะมักจะเข้าใจว่าอาการความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสองคนเนี่ยมีได้รูปแบบเดียวคือการแต่งงานนะคะแต่ในทางสากลเนี่ยค่ะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสองคนเนี่ยไม่ได้มีจำกัดเฉพาะรูปแบบของการแต่งงานเท่านั้นยังมีรูปแบบของการจดทะเบียนคู่ชีวิตนะคะอยู่ด้วยนะคะซึ่งการจดทะเบียนคู่ชีวิตเนี่ยความเป็นคู่ชีวิตกับการเป็นคู่สมรสเนี่ยการเป็นคู่ชีวิตเนี่ยอาจจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆนานาน้อยกว่าคู่คู่สมรสนะคะแต่ว่าก็เป็นลักษณะรูปแบบของความผูกพันแบบแบบหนึ่งนะคะซึ่งบางประเทศก็อนุญาตให้เป็น คนเพศเดียวกันจดคู่ชีวิตหรือบางประเทศอาจจะให้บุคคลต่างเพศกันจดทะเบียนคู่ชีวิตได้อย่างเช่นฝรั่งเศสเนี่ยก็จะเปิดให้เปิดทางให้ทั้งบุคคลเพศเดียวกันแล้วก็บุคคลต่างเพศเนี่ยสามารถจดทะเบียน คู่ชีวิตได้จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ย คนมาคู่สมรสต่างเพศเนี่ยมาจดไอ้คู่ชีวิตคู่รักต่างเพศเนี่ยค่ะมาจดทะเบียนเป็นคู่ชีวิตกันมากกว่าคู่มากกว่าการไปจดแบบการแต่งงานอีกค่ะมากกว่าการสมรสอีกซึ่งก็เป็นเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจในต่างประเทศก็มีหลากหลายรูปแบบค่ะทีนี้ การเป็นคู่ชีวิตของเราก็คือนำมาสู่การก็เลยนำมาสู่การร่างพรบคู่ชีวิตฉบับนี้ค่ะ
ค่ะไหนๆแล้วก็พูดถึงประเด็นนี้แล้วก็อยากจะขอลงในรายละเอียดนะคะท่านผอ.ว่ากฎหมายพรบคู่ชีวิตเมื่อเทียบกับกฎหมายการสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะอันนี้เป็นสิ่งที่สังคมกำลัง
ค่ะ
ให้ความสนใจ
ค่ะค่ะกฎหมายคู่พรบคู่ชีวิตในฉบับปัจจุบันนะคะก็อย่างที่ได้เล่าไปในเรื่องของอ่ารับรองนะคะสิทธิอ่าหลายๆอย่างนะคะของการในการดูแลซึ่งกันและกันสิทธิในการจัดการทรัพย์สินสิทธิในการได้รับมรดกสิทธิในการรับบุตรบุญธรรมนะคะแต่ว่าก็ยังมีสิทธิบางประการที่ไม่ยังไม่ครอบคลุมนะคะเท่ากับคู่สมรสเช่นเรื่องของภาษีนะคะสิทธิสวัสดิการกรณีที่คู่ชีวิตเนี่ยเป็นข้าราชการนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้ครอบคลุมว่าคู่ชีวิตสามารถที่จะรับสวัสดิการในฐานะข้าราชการได้อย่างเช่นพวกรักษาพยาบาลค่าครองชีพต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของสิทธิทางครอบสิทธิในการ ได้รับสิทธิทางการครอบครัวอื่นๆนะคะเช่นเรื่องของการเปลี่ยนชื่อสกุลสัญชาติเรื่องของเทคโนโลยีเจริญพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้ครอบคลุมไปถึงนะคะประมาณนี้นะคะก็คือว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางครม.เนี่ยมติครม.เมื่อวันที่แปดกรกฎาคมเนี่ยนะคะออกมาก็คือว่าค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าโรดแมปของพรบฉบับนี้ก็คือการบังคับใช้กฎหมายนี้ไปก่อนแล้วหลังจากที่มีการบังคับใช้ก็จะต้องมีการประเมินผลนะคะแล้วก็ นำมา นำผลที่ได้รับจากการประเมินผลสำหรับกฎหมายนะคะมาแก้ไข กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะซึ่งมันก็จะทำให้สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้อาจจะมีการครอบคลุมมากขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะพรบฉบับนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นที่ยุติณปัจจุบันนี้ยังมีอีกสอง step ที่ต้องเข้าที่ต้องผ่านพ้นไปได้ก็คือก็มีเรื่องของการเข้าสู่ชั้นสสกับสวซึ่งก็จะสามารถที่จะปรับแก้ได้อีกนะคะซึ่งในชั้นนั้นเนี่ยอาจจะมีการหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้าปลดล็อกอันไหนนะคะถ้าอันไหนทำได้ก็จะมีการพยายามดำเนินการให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็หมดเวลาของครึ่งแรกแล้วนะคะจะกลับมาคุยกันต่อเกี่ยวกับประเด็นฮอตเรื่องของพรบคู่ชีวิตค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Podcast Blockdit SoundCloud YouTube หรือที่เว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรม แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป
แข่งขันง่ายไม่ต้องเดินทาง พบกับกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหากฎหมายออนไลน์ทั่วประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบบ New Normal ชิงทุนการศึกษา โล่รางวัล และใบประกาศเกียรติคุณ เปิดรับสมัครแล้วทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับอุดมศึกษา รายละเอียดการแข่งขันสามารถติดตามได้ที่ หน้าเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลยุติธรรม รีบๆหน่อยนะครับ รับสมัครจำนวนจำกัด